พี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ดักแต่น้อง นางนก
นะครับท่านพี่น้อง วัวตัวเนี้ย ชื่อว่าเจ้านำโชค ราคาแสนห้า เป็น ลัมปีสกิน หลังจากนอนไม่ลุก เดี๋ยวผมมารักษาด้วยตัวยาของผมเนี่ย เป็นที่ผลประจักษ์ได้เลยนะครับว่า เดี๋ยวคอยดูต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมทำให้ดู วัวตัวนี้ไม่กินหญ้า บวมทั้งตัว ดูสิครับตอนนี้กินหญ้าแล้ว ดูอาการไปเรื่อยๆเขานอนเขาเจ็บตัวเขา บวมไปทั้งตัวเลยครับนี่ครับแสนห้า จากฟาร์มป้าพลอย ดูสิครับ อาการดีขึ้นเรื่อยๆ ลัมปีสกิน ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ตัวยาแต่ละตัวแต่ละตัวจะมีอาการไม่เหมือนกัน เช่นอย่างตัวเนี้ย ดูสิครับเนียงมันเหนียงคอบวม กินหญ้าไม่ได้ ก้มไม่ลง อาการนี้ พ่อค้ามาดูนะบอกว่าตาย อยากจะดึง คอพ่อค้ามาดูหน่อย แม้มันแช่งวัวเขาอะ ตายอย่างเดียวตายอย่างเดียว ดีนะเนี่ยผมเอามาเข้าคลินิกผมที่บ้าน ผมไม่ใช่หมอนะ แต่ผมมีประสบการณ์ บอกได้เลย ใครเป็นผมช่วยเหลือหมด ขอให้สัตว์เขา ได้ มีชีวิตรอดความทรมานของลัมปีซีนดูไหมกระโปกนี่บวมชึงมาทีแรก ผมเอาลงหมดแล้ว เลืองเลงเนี่ย ยาได้ดีทุกตัวแล้ว ยาได้ดีดีดีทุกตัว แต่ว่าการปฏิบัติการฉีดและเวลา เนี่ยดูสิครับกินยา ตะบี้ตะบันฉีดแม่ไม่ได้ดูถูกยานะเพนสเตสของดีนะแต่มึงฉีดแม่จน วัวจะตายเลยเนี่ย ท่านดูแลกันรักษาเนี่ยดูเขาเดิน เดินได้แล้วหลังจาก นอนไม่ได้ เดินตัวเก่ง ยืนตัวเก่งเพราะฤทธิ์ของเขาไงลัมปีสกินนี่แหละไม่ต้องไปตีพยุ่มพยาธิพยาธิพ่อพยาธิแม่มึงเลยขึ้นแม่ ทั่วประเทศไทยเนี่ย สันนิษฐานไป ไม่ได้ผมไม่ได้โทษนะผมก็ไม่ใช่หมอ แต่เอาที่ว่ามันหาย ใครอยากให้ผมรักษาผมยินดีแต่ถ้าใคร ไม่ไม่ไม่ศรัทธาหรือเชื่อ ก็แล้วแต่ ผมไม่ได้ว่าผมได้เรียกร้องตังค์ขอให้วัวนะหายอย่างเดียวเพราะผมภูมิใจในวัวหายไม่ได้ภูมิใจที่สตางค์ที่เจ้าของวัวเขาให้หรอกเช่นอย่างตัวเนี้ย แสนห้าเนี่ยเขาไว้วางใจผมลูกร้อยด้วยเพราะลูกร้อยเนี่ยมันจะรักษายากกว่าอย่างอื่น ดูสิครับหลังจากกินหญ้าไม่ได้ยืนกึ่งทั้งวัน เนี่ย ไม่ใช่ว่าผมคุยนะเขาเอาไม่อยู่แล้ว สัตวแพทย์หรืออะไร เอาไม่อยู่แล้ว ถึงมือผมละ แต่ผมก็ไม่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 ได้การันตีว่าหายแน่นอนนะ แต่มันดีขึ้น คุณผู้ชมก็ดูเอาก็แล้วกัน เนี่ย มันกินหญ้าได้ขนาดเนี้ย มันจะตายไหม ดูต่อไป เดี๋ยวถ้าหายแล้วผมจะลงคลิปอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน